ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์วันที่ห้าเดือนที่แปด ในหัวข้อเรื่อง พระคัมภีร์ มหากาพย์ของพระวิญญาณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สองทิโมธีบทที่สามข้อที่สิบหกถึงสิบเจ็ด พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในความชอบธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถและพรั่กพร้อมเพื่อกันดีทุกอย่าง พี่น้องคะ เมื่อคุณศึกษาพระคัมภีร์ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์ คุณจะตระหนักอย่างหนึ่งว่า แท้จริงแล้วพระคัมภีร์ทั้งเล่มเป็นมหากาพย์ของพระวิญญาณ โดยพระวิญญาณโมเสสเขียนว่า ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน และพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกอยู่เหนือน้ำนั้น ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงสอง บุคคลพิเศษแห่งพระเจ้านี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ถูกแนะนำให้เรารู้จักตั้งแต่แรกเริ่ม ในหนังสือสุภาษิต เราอ่านเกี่ยวกับพระประสงค์ของพระองค์ที่จะสถิตอยู่ในเราและมีความสามัคคีธรรมกับเรา โดยพระวิญญาณผู้เขียนเขียนว่า พระวิญญาณไม่ได้ปรารถนาที่จะอยู่ในสวรรค์โดยปราศจากเรา แต่ต้องการอยู่กับเราและอยู่ในเรา ข้าพเจ้าก็อยู่ข้างพระองค์แล้วเหมือนอย่างนายช่าง ข้าพเจ้าเป็นความปิติยินดีประจำวันของพระองค์ เปรมปรีอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ทุกเวลา เปรมปรีในพิภพของพระองค์ และปิติยินดีในมนุษย์ทั้งหลาย สุภาษิตบทที่แปดข้อที่สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ในพระกิตติคุณทั้งสี่เล่ม มัทธิว มาระโก ลูกา และยอห์น พระเยซูเจ้าประทานแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่กว่าแก่เรา เพื่อบอกเราว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์คือผู้ใด และในมัทธิวบทที่สิบสองข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง พระองค์ทรงเตือนไม่ให้กล่าวร้ายพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าใครกล่าวร้ายบุตรมนุษย์ จะโปรดอภัยให้คนนั้นได้ แต่ถ้าใครกล่าวร้ายพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะโปรดอภัยให้คนนั้นไม่ได้ ทั้งยุคนี้ยุคหน้า พี่น้องคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่นำการทรงสถิตของพระเจ้ามาสู่เรา และสื่อถึงความรักของพระเจ้าแก่เรา คุณไม่สามารถอ่านพระคัมภีร์และพลาดว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์คือผู้ใด ในจดหมายฝาก เปาโลเน้นด้วยว่า และอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัย ด้วยพระวิญญาณนั้นท่านได้รับการประทับตราไว้สำหรับวันที่จะได้รับการไถ่ เอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สามสิบ พี่น้องคะ ผู้ที่ไม่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ มักพบว่าจดหมายฝากเหล่านี้สับสน ถ้าเพียงแต่พวกเขารู้ว่าจดหมายฝากเหล่านี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระคริสต์อย่างมากมาย เป็นบทสรุปของความจริงที่ไม่ธรรมดาสำหรับวันนี้ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ จดหมายฝากมีข่าวสารของปัจจุบัน ไม่ใช่โดยวิธีการของข่าวสารที่ไร้กาลเวลา แต่โดยวิธีการที่ไร้กาลเวลาของบุคคลที่พระองค์ตรัสถึง และวิธีเดียวที่จะเข้าใจวาทกรรมนี้ได้อย่างเต็มที่ คือโดยพระวิญญาณ การตระหนักรู้และยอมจำนนอย่างเต็มที่ต่อพันธกิจของพระวิญญาณนั้นสำคัญจริงๆ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่รัก ข้าพระองค์รับทราบถึงพันธกิจ และการทรงสถิตในชีวิตของข้าพระองค์ ขณะที่พระองค์ทรงชี้นำให้ข้าพระองค์ให้รู้จัก และดำเนินชีวิตตามความเป็นจริงแห่งราชอาณาจักรของพระเจ้า ข้าพระองค์ขอบพระคุณสำหรับการทรงสถิตของพระองค์ในข้าพระองค์ เพราะว่าพระองค์คือกัปตันของชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ติดตามขณะที่พระองค์ นำข้าพระองค์ให้ทำให้ลิขิตชีวิตของข้าพระองค์สำเร็จในพระคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่รัก ผ่านทางพันธกิจของพระองค์ ข้าพระองค์กำลังสำแดงพระสิริ สติปัญญา และความเป็นเลิศของพระเจ้า บังเกิดผลแห่งความชอบธรรม ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่นำการทรงสถิตของพระเจ้ามาสู่เรา และสื่อถึงความรักของพระเจ้าแก่เราค่ะ และวิธีเดียวที่จะเข้าใจพระคำของพระเจ้าได้อย่างเต็มที่ คือโดยผ่านทางพระวิญญาณของพระเจ้าเท่านั้นนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์